นี่แน่แน่แน่ดูดูครับแย่งครับแย่งครับแย่งแย่งเอานี่แย่งไม่ได้มีโชคหวงเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินเหมือนเดิมครับผม ครับวันนี้สาวขันเงิน อยู่กับแฟนหนุ่มของเขานะครับ พลายมีโชคนะครับ อันนี้เป็นเสร็จสับภารกิจเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กินหญ้าด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับเพื่อความคุ้นเคยด้วยกันนะครับ ตอนนี้นางก็หวงอ้อยนะครับ หวงอ้อยมีโชคนะครับ ผู้บ่าวก็อยากจะกินนะครับแต่ผู้สาวนี่ ขโมยอ้อยผู้บ่าวมากินหมดแล้วนะครับ ดู <laughs> ดู ดูมีโชคจะดึงเอาอ้อยแต่ไม่ให้ครับ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่มากนะสาวขันเงินของเรา โอ้โห ไม่สนใจผู้บ่าวเลยไม่แบ่งของกินให้เขาเลยนี่ จะถือกินคนเดียวเลยเหรอ ขันเงิน มาอยู่กับมีโชค วันนี้เป็นวันที่สองนะครับคืนที่สองนะครับ เอ่อเมื่อวานควานหลายไม่ได้ถ่าย ช่วงอยู่ด้วยกันให้ดูนะครับวันนี้ก็เลยมาลงคลิปให้ดูกันใหม่นะครับวันนี้ก็ช่วงเช้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเอามาเข้าหากันก็ช่วงบ่ายนะครับ ตอนเย็นๆนะครับผม ก็พรุ่งนี้ มีโชค พ่อคุณพ่อของมีโชคบอกว่า พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะได้อยู่ด้วยกันนะครับ ซ้ำให้วันพรุ่งนี้ดูอาการกันไปก่อนนะครับ อีกสักพรุ่งนี้ถ้าได้หรือไม่ได้ก็จะได้สาวขันเงินก็จะได้กลับบ้านนะครับพรุ่งนี้ครับ ก็อีกไล่ไปอีกสามเดือนสี่เดือนประมาณนั้นนะครับถ้าเหตุการณ์อะไรไม่ดีขึ้น คุณพ่อของมีโชคบอกว่า เอามายิงยาวอีกนะครับ เราก็มุ่งหวังนะครับไม่ให้ยิงยาวนะครับขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับให้สาวขันเงินได้ ให้ติด ได้ลูกกลับบ้านนะครับ อันนี้เราปล่อยให้กินอยู่ด้วยกันนะครับสาวขันเงินให้อยู่ด้วยกันกับมีโชคนะครับ หมดอาหารแล้วนะครับ จะอยู่กับมีโชคหรือเปล่า ยังอยู่นะครับ ยังห่วงแฟนอยู่นะครับ ห่วงแฟนแต่ไม่เอาของกินให้นะครับ ขโมยของแฟนกินมาหมดเลย โอ้โหนางนี่ ชอบนะชอบนะครับ เวลานั้นก็ไม่ค่อยให้เขานะครับ ชอบมีโชคนะครับไม่ใช่ว่าไม่ชอบ แต่เวลามีโชคจะขึ้นแล้วก็ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ยอมจะให้เท่าไหร่อยากหนีบขาไว้อยู่นะครับ วันนี้ครับ อาการ ตอนนี้ก็ ควานหลายบอกว่าไม่เคยทับยากนะครับแต่มางวดนี้จะทับยากนิดนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยอยากจะให้ผู้บ่าวแล้วก็ ไม่ค่อยสนใจผู้บ่าวเท่าไหร่นะครับ ไม่สนใจมีโชคเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนมางวดแรกๆนะครับงวดแรกๆนี่หนีมีโชคไม่ออกนะครับมางวดนี้ อยากจะเดินหนีนะครับ หนีออกมาแล้วนะครับ ไม่อยู่ใกล้มีโชคแล้วนะครับ ดูครับเขาจะเดินหนีมาเลยนะครับ ไม่ไม่อยู่กับมีโชคแต่ก่อนนี่จะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับไม่ ให้อะไรก็ไม่กินนะครับจะกอดมีโชคจะชอบมีโชคนะครับอยู่ด้วยกันนี่อาหาร เอาสับปะรดมาให้กิน ไม่ยอมกิน วันนี้ก็จะได้นอนบ้านมีโชคอีกหนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นอนเพื่อสั่งลานะครับพรุ่งพรุ่งนี้เราก็จะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ก็ช่วงเช้า ครับ ได้หรือไม่ได้ก็ จะต้องเอาออกจากกัน แยกจากกันอีกนะครับ พ่อควาน ท่านบอกไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ท่านมีประสบการณ์นะครับผม แล้วก็ต้องเชื่อเขาเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงิน ด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ไปอยู่กับมีโชคนู่น นาถูต้นไม้ ดูจะไปอยู่กับมีโชคหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าจะไปกินกล้วยก็ไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ปล่อยฟรีสไตล์ของนางนะครับ ไม่ได้ผูกโซ่ผูกอะไรนะครับ ปล่อยให้เดินเล่น เพื่อคลายเครียดนะครับ ได้อยู่กับผู้บ่าวให้สมใจนะครับ วันพรุ่งนี้ก็ได้หนีออกจากกันอีกแล้วนะครับ ดูพ่อพาย มีโชคของเราก็กินอาหารในสุดยอดนะครับ กินดีมาก ต้นสับปะรดให้มีโชคก่อนนะครับ สาวขันเงินไม่ค่อยกินนะครับ ดูถอยหลังไปไหน เนี่ยจะไปแย่งมีโชคกินอีกแล้วนะครับ นั่นแน่ <laughs> เรื่องของกินนี่แย่งก่อนเลยนะครับ แย่งกินก่อนเลย สาวขันเงิน เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ ใครจะว่ายังไงฉันไม่ เชื่อนะครับ เป็นสเต็ปของนางนะครับ <laughs> นี่แน่แน่แน่ดูดูครับ แย่งครับ แย่งครับ แย่ง แย่ง เอานี่แย่งไม่ได้มีโชคหวงเหมือนกันนะครับ นี่ มีโชคหวงเหมือนกันนะครับ ก็แบ่งๆเขากินหน่อย ขันเงิน แหม จะกินอะไรคนเดียว แบ่งมีโชคกินด้วย อืม ดูครับ กินในสุดยอดครับ วันนี้ผู้บ่าวเราก็ อารมณ์ดีแล้วนะครับ ได้อยู่กับ สาวๆวันนี้อารมณ์ดี ก็ต้อง ปลอบขวัญกันหน่อยนะครับว่าพรุ่งนี้ก็เราจะได้หนีจากกันแล้วก็ต้องปลอบใจกันหน่อย ดูเขาจะปลอบกันยังไงครับ ตอนนี้ก็กินอาหารยืนคุยกันอยู่นะครับ ว่าจะเอายังไงดี <laughs> เดี๋ยวมีโชคครับ โอ้อะไรติดฟันอีกแล้วขันเงิน ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาดูกันว่า ฉากอำลาจะเป็นยังไง ครั้งสุดท้ายจะเป็นยังไงก่อนที่จะจากกันไปนะครับกับ สองสาวกับมีโชคกับพังขันเงินของเรานะครับ ไปดูคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้ควานหลายและสาวขันเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม